สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเราขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro Tarot วิ่ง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  Hi Hello ทักทายทุกคนสิลูก ทักทายสิ บุมบุม <laughs> โอเค ปล่อยให้คนนี้เขาเล่นกับ JJ ไปนะคะ ก็กลับมาจากทริปเรียบร้อยที่เป็นทริปฮาโลวีนนะคะ ก็ไข่ได้มีลงรูปอะไรใน community ก็แบบไปดูไปชมอะไรกันได้นะ เป็นพลังงานบวกๆมาให้ทุกคนนะคะ energy ของการมีความสุขช่วงเวลาของการ celebrate party อะไรแบบนี้นะคะ ก็เป็นพลังงานบวกที่ไข่เอามาให้ในช่วงที่เป็น คือ เป็นเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ที่เป็น weekend คือมันตรงกับ weekend พอดีเนาะมันก็เลยเหมือนคล้ายๆกับว่าหลายๆท่านบางคนได้มีการแบบลาหยุดงานหรือบางทีมีการเดินทางไกลขับรถอะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็ เอาพลังงานดีๆบวกๆมาให้ภาพน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็คนนี้ <laughs> เป็น pumpkin นะคะ โอเคอาทีนี้พลังงานตรงนี้นะเป็น energy ของเซตที่เป็นราศีถัดมาก็จะลงให้ครบนะคะ จนครบทั้งหมด 12 ราศีตอนนี้ลงไปครึ่งทางแล้ว เดี๋ยวมาดูพลังงานนี้กัน ตรงนี้เป็น energy ของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์พฤษภนะคะ ถ้าใครที่มีความเกี่ยวข้องกับพฤษภนะคะ มาดูคลิปนี้ได้ รวมถึงชาวสองพฤษภด้วยก็ มารับพลังงานบวกกันมาดู energy กันได้นะคะ ก็ มีคนแย่งซีนมากเลย เอเดนโอเคลูกดูสิอย่าทำแบบนี้กับเจเจ โอเคค่ะ ตรงนี้นะมาดูการมารับพลังงานบวกกันก็เป็น random ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะ ของเป็นคลิปเดือนพฤศจิกาของชาวพฤษภถ้าใครต้องการจะดูดวงส่วนตัวทักมาที่ไลน์ของไข่ KHAIDOZ นะคะ KHAIDOZ ตรงนี้รายละเอียดที่มีไว้ให้ตรงนี้ทั้งหมดเลย อ่ะโอเค เรียบร้อยมาดูพลังงานกันหน่อยซิว่าพลังงานจะเป็นอย่างไรบ้าง นะมาดูกัน เริ่มที่เหมือนเดิมค่ะไข่จะเริ่มที่ไพ่เซตนางฟ้าก่อนเสมอ นะคะ มาดูกันซิว่า พลังงานจะเป็นอย่างไร เอเดนหาเจเจไม่เจอ อย่าหักคอเอเดนสิลูก กอดเลยกอด หนูกอดเจเจเออกอดเจเจไปเลย นะ โอเคค่ะ มาดูพลังงานกันนะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์พฤษภ ในช่วงเดือนคลิปพฤศจิกายนนี้พลังงานเป็นอย่างไรกันบ้าง ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์พฤษภเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างมาดูกันสิ เพิ่มพลังชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์พฤษภความรักชาวพฤษภเป็นยังไงกันบ้างขอดูพลังงานหน่อยนะคะ พลังงานมี keep an open mind อ่ะโอเคก็ไพ่นี้คือต้องบอกว่าเป็นพฤษภบางท่านคือคุณอาจจะต้องมีแบบว่า พยายามเปิดใจ กว้างๆกับคนที่คุณดีลหรือเปิดใจกับสถานการณ์ของเหตุการณ์ในชีวิตรักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พยายาม keep in mind หรือ open mind มากๆ บางครั้งเนี่ย คนบางคนที่คุณดีลหรือเรื่องราวบางอย่างของบางท่านอาจจะไม่ได้เป็นแบบที่คุณคาดไว้ แต่บางครั้งมันอาจจะมีในเรื่องเขาเรียกว่าบางคนก็อาจจะมีในเรื่องที่แบบจะต้องผ่านช่วงเวลาเหล่านี้ไป หรือบางคนก็อาจจะเป็นเหมือนแค่กับว่า energy แบบที่ บางครั้งสิ่งที่คุณไม่ได้คาดการไว้ บางทีมันก็อาจจะมีอะไรที่ดีๆหลังจากนี้อะไรแบบนี้ได้นะคะ ทีนี้ไพ่มันมี energy นี้ Express your love express your love go ahead and make the romantic gesture นะคะ คือ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นคู่พฤษภบางท่านตรงนี้ที่มีการ express feeling กับคนรักหรือกับคู่รักตรงนี้ หรือรวมถึงเป็นพฤษภบางท่านที่คุณอยากจะทำแบบนี้ได้กับใครบางคนที่คุณนึกถึงหรือรอคอย เช่น อย่างเช่น คู่บางคู่ที่มีของพลังงานพวกรักที่อยู่คนละที่ต่อกัน รักที่อยู่คนละประเทศกันอะไรแบบนี้ แล้วแต่สถานการณ์ของแต่ละท่าน แต่มันมีบางคู่รักตรงนี้ที่ต้องการพลังงานนี้มากๆ คือต้องการการแสดงออกต่อความรักซึ่งกันและกัน ต้องการมีความโรแมนติกกับใครบางคนตรงนี้ แต่ถ้าเป็นคู่ที่คุณอยู่ด้วยกันอยู่แล้ว มันเป็นคู่ที่มีการแสดงออกในความรักโรแมนติกต่อกัน เพราะมันเป็นการ express อยู่เลยว่าคือปลดปล่อยแสดงความรู้สึก มีความรักโรแมนติกอะไรก็คือทำไปแสดงออกไปให้กับคนรักให้ได้รู้ เป็นการปลดปล่อยความรู้สึก ปลดปล่อย ตัวตนของตัวเองนะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อยากบอกรักก็บอก อยากทำอะไรก็ทำอะไรแบบนี้นะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ มันจะมีบางคนที่มีพลังงานแบบนี้ได้ หรือบางคนอยากจะทำแบบนี้ ทีนี้เดี๋ยวมาดูพลังงาน energy ไพ่รวมตรงนี้หน่อยสิว่า ขอดูพลังงาน energy ในช่วงนี้หน่อยว่า พลังงานรัก ขอดูพลังงานพวกคุณหน่อยนะคะ ชาวพฤษภเป็นยังไงกันบ้างในเรื่องของความรัก พลังงานชาวพฤษภ ชาวลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์พฤษภตอนนี้นะ พลังงานชีวิตรักเป็นยังไง ขอดูพลังงานไพ่พวกคุณหน่อยสิ ดูพลังงานพวกคุณหน่อย พลังงานชีวิตรัก พลังงานพวกคุณเป็นยังไงบ้าง ขอดูหน่อยค่ะ ต้องบอกว่า มันมีพฤษภบางคนตรงนี้เนี่ยที่มี feeling หรือมีสถานการณ์ที่มีความ hurt อะไรบางอย่างนะ เป็นคนบางคนที่มีเรื่องราว hurt เกิดขึ้น หรือมีเรื่องอะไรบางอย่างที่ไม่ได้ดั่งใจ ด้วยไพ่อิทธิพลนี้ค่ะ มี3ดาบขึ้น มี3ดาบขึ้นต้องบอกว่า แล้วไพ่มันมีไพ่ใหญ่ใบหนึ่ง Hangman ต่อมาตรงนี้เลย ติดกัน Hangman 3ดาบ คือต้องบอกว่า พฤษภบางท่านเนี่ย ถ้ามันมีอะไรที่ไม่ได้ดั่งใจในช่วงนี้อ่ะหรือมันมีอะไรที่แบบว่าจะต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะต้อง หลีกเลี่ยงช่วงนี้ไปหรือว่าจะต้องผ่านช่วงเวลาเหล่านี้ไปพยายามมีความหนักแน่นหรือเข้มแข็งหรือว่ามองไปในแง่ที่ดีนะคะคือต้องบอกว่าไพ่แบบนี้เป็นไพ่ที่ไม่ได้เกิดขึ้นตลอดไป มันไม่ใช่พลังงานที่จะมีแบบนี้ตลอดไปหรอกต้องบอกแบบนี้แต่ว่ามันก็จะมีพฤษภบางท่านตรงนี้ที่แบบว่ามีเรื่องอะไรที่รู้สึกไม่ได้ดั่งใจหรือมีความรู้สึก fail หรือแบบ hurt หรือว่าเขาเรียกว่าหลีกเลี่ยงพลังงานพวก energy ของการทะเลาะด้วยเช่นเดียวกัน หรือการขัดแย้ง ถ้าเราไม่ไป hurt ใครก็จะมีใครมา hurt เราอะไรแบบนี้พยายามแบบstrong นะคะพยายาม strong เพราะว่าอิทธิพลนี้มีไพ่นี้ด้วย Hangman ก็คือต้องบอกว่า energy ของพฤษภบางท่านตรงนี้ <laughs> อะไรเลย energy ของพฤษภบางท่านตรงเนี้ยคือด้วยอิทธิพลไพ่นี้มันจะเป็นพลังงานของ energy ที่คนที่รู้สึกว่าชีวิตรักมันยังเหมือนแบบครึ่งครึ่งกลางๆมันยังก้ำกึ่งก้ำกึ่งมันยังเหมือนคล้ายๆกับคนที่แบบว่ายังงงๆหรือว่ายังค้างๆคาๆค้างๆเติ่งๆอยู่กับในพลังงานของชีวิตรักอะไรแบบนี้นะคะมันก็จะมีบางท่านที่มี energy แบบนี้ได้ของพฤษภ ทีนี้ไพ่ตรงเนี้ยมีหนึ่งถ้วย ต้องบอกว่า แล้วไพ่มีพลังงานไม้เท้ามาบนล่างแบบนี้ด้วยคือต้องบอกอย่างนี้นะคะว่า คือมันเป็นพฤษภบางท่านตรงนี้ที่คุณจะต้องรออะไรบางอย่างที่เป็น energy ที่ดีๆเข้ามาหรือเป็น energy ของการเริ่มต้นในพลังงานรักที่ดีถ้าสมมติว่าเป็นพฤษภที่เจออะไรในสถานการณ์แย่ๆแบบสามดาบ รอให้ผ่านช่วงเวลาฟ้าฝนไม่เป็นใจตรงนี้ก่อนในไพ่สามดาบเพราะมันมีไพ่พลังงานเมฆ แบบดำๆแล้วก็ฝนตกแล้วก็ผ่าหัวใจแบบนี้คุณต้องรอพลังงานแบบนี้ให้เข้ามาให้เกิดขึ้นค่ะรอให้ฟ้าฝนตรงนี้มันผ่านไปก่อนนะ รอให้ช่วงเวลาอึมครึมของพลังงานรักมันผ่านไปก่อนเพราะว่าด้วยความที่ไพ่นี้มี energy แบบนี้ด้วย10ไม้เท้า7ไม้เท้ามันจะเป็นรักที่ต้องใช้ความพยายามอุตสาหะอดทน หรือผ่านอุปสรรคหรือเขาเรียกว่าผ่านอะไรที่มันหนักๆไปก่อนผ่านอะไรที่มันรู้สึกถึงความยากไปก่อนตรงนี้นะคะ อยู่ตรงนี้ไพ่มันมีพลังงานมาแบบนี้ ทีนี้ขอดูพลังงานหน่อยสิว่า Energy ขอส่องดูหน่อยว่าพลังงานของ Energy ของพวก soulmate หรือคู่รักของชาวพฤษภเนี่ยพลังงานเขามี energy อย่างไรสะท้อนถึงพวกคุณอย่างไรบ้าง ขอดู soulmate ของชาวพฤษภหน่อยสิว่าเขามีพลังงานสะท้อนถึงพวกคุณอย่างไรบ้างนะคะ ขอดูหน่อย มันมีสถานการณ์ของคนเนี่ยไพ่ในกองไพ่มี Hanged Man อีกแล้ว คือต้องบอกว่า energy บางท่านตรงนี้ที่เป็นพฤษภอะรักในช่วงพลังงานคลิปนี้จะเป็นคนบางคนที่แบบว่าคุณอยู่ในสถานการณ์ที่แบบมันค่อนข้างที่จะ upside down หรือเขาเรียกว่าเหมือนคล้ายๆกับ You wanna talk? You wanna read tarot? เออ You wanna read tarot, right? โอเค <laughs> โอเค คือต้องบอกว่าไพ่มันมี Hanged Man ซ้ำเพราะฉะนั้นคือ มันจะเป็นพลังงานรักที่ทุกอย่างมันยังกลับตาลปัตรหรือทุกอย่างมันยังไม่ลง มาดูไพ่กันนะว่ามีพลังงานอย่างไรบ้างนะคะ ก็พลังงานตรงนี้คือ อย่างที่บอกเลยคือไพ่พลังงานของคุณอะ ต้องบอกว่าพยายามเปิดใจ บางคนตรงนี้พฤษภคุณต้องเปิดใจกับสถานการณ์ของชีวิตรักนะคะ หรือเปิดใจกับอะไรบางอย่างมากๆ บางทีมันอาจจะไม่มันอาจจะเป็นบางอย่างที่บางคนอะไม่ได้ดั่งใจกับสถานการณ์ความรักไม่มันมีเรื่องบางอย่างที่แบบไม่ได้แบบ ไม่ถูกใจไม่ได้ดั่งใจ ไม่พอใจ อะไรแบบนี้ หรือมีเรื่องอะไรที่แบบบางทีอะ มีเรื่องอะไรแบบที่ทำให้รู้สึกแบบหงุดหงิด หรือบางทีมีบางคนที่ทำให้รู้สึกเสียใจ หรือรู้สึกผิดหวังอะไรแบบนี้ได้แล้วแต่สถานการณ์ของแต่ละท่านนี่ไพ่ตรงนี้มี energy นี้นะคะ บางคนตรงนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับพลังงานพวกธนูได้อยู่ตรงนี้ด้วย แต่อีกนัยหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะ ไพ่นี้มันเป็นพลังงานที่คนบางคู่ตรงนี้เนี่ย มีพลังงานของการที่แบบว่า ถ้าอยากจะไปต่อได้ จะต้องพยายามประคับประคองหรือแบบว่า balance หรือจูนกันให้ได้ compromise ไพ่นี้เป็นพลังงานอีก energy หนึ่งที่มี energy ของคำว่า compromise เป็นพลังงานรักด้วย แล้วก็ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือการแบบว่าเขาเรียกว่าmovement บางอย่างของพลังงานรักอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายมีการที่เขาเรียกว่าทุกๆอย่างเนี่ย มันจะมีพลังงานที่ทุกอย่างมันจะมี energy ที่มันไม่นิ่ง มันจะมีอะไรที่แบบว่า จะต้องใช้ความแบบพยายามในการสมดุลทุกๆการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นของบางคู่ตรงนี้ แล้วก็ต้องบอกว่าคู่บางคู่ตรงนี้เนี่ย มันจะค่อนข้างตัดกันยากนิดนึงสำหรับบางท่าน เพราะมันจะมีพลังงานลักษณะที่ว่าถ้าเป็นบางคนคือเคยออกไป ก็เหมือนอยากจะมีการเข้ามาเพราะน้ำมันเป็นการเทน้ำกลับ เทถ้วยกลับ อยู่ตรงนี้ด้วย หรือบางคน energy ตรงนี้ก็คือเป็นคู่พลังงานที่พยายามที่จะต้องแบบว่าดีลกันให้ได้อยู่ตรงนี้ พยายามที่จะ balance กันให้ได้อยู่ตรงนี้ พลังงานนี้มี energy 9เหรียญด้วย นะ มี energy ของความ independence อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นคือตัวคุณหรือตัวเขาเหล่านั้นอาจจะมีความที่แบบเป็นคนที่แบบเป็น มีความ independence สูง หรือว่าเขาเรียกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพลังงานของ energy รักของบางคู่ตรงนี้คือขาดอีกบางอย่างนิดหน่อย ขาดความสมดุลบางอย่างนิดนึง คือถ้ามันมีจังหวะที่มันลงตัวกว่านี้ ทุกๆอย่างมันก็จะสามารถที่จะลงล็อกหรือว่า complete ได้มากกว่านี้ แต่มันยังขาดอีกนิดนึงเท่านั้นเองนะคะ หลายหลายคนจะต้องรอช่วงเวลาแบบนี้ไปก่อนนะ พลังงานนี้มี energy 2ดาบด้วยคือเนี่ยบางคนตรงนี้มีสถานการณ์ของอะไรบางอย่างที่มีความลังเลหรือสับสนด้วย มีความลังเลสับสน คุณอาจจะรู้สึกลังเลสับสนกับใครหรือใครลังเลสับสนกับคุณนะคะไพ่ตรงนี้มี energy ของเด็กถือดาบด้วยบางคนตรงนี้เกี่ยวข้องกับธาตุลมเมถุนตุลกุมได้ด้วยอยู่ตรงนี้ แล้วก็ไพ่พลังงานตรงนี้เนี่ยมี energy แบบนี้ด้วย8ดาบ ดูดิไพ่มาทั้ง8ดาบ2ดาบเลย มันเป็นหมายให้กับว่าการหาทางออกไม่เจอ และแถมไพ่คุณมีในกองกับไพ่ที่มาเซตแรกที่มี Hanged Man มันเป็นสถานการณ์ของพฤษภบางคู่รักตรงนี้ที่แบบหาทางออกไม่เจอ หรือไม่รู้จะทำยังไงดี ไม่รู้จะตัดสินใจอย่างไรใครจะบอกงี้ค่ะว่า เวลาตัดสินใจอะไรในความรักนะ พยายามใช้เซนส์ให้มากๆ ใช้สัญชาตญาณและฟังหัวใจ คือใช้สองสิ่งนี้ร่วมกัน มันจะเป็น guideline ที่ดีมากๆ เพราะว่าที่ไข่บอกได้เพราะว่าเคสของไข่ในชีวิตจริงก็คือก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน ทีนี้พลังงานตัวนี้เนี่ย energy แบบนี้เนี่ย มันจะมีพวกบางคนตรงนี้ที่แบบว่ามีพลังงานของการที่แบบส่องกันหรือว่าสืบเสาะส่องกันหรือว่าแบบว่าดูว่าอีกคนนึงเป็นอย่างไรอะไรแบบนี้นะคะมันมีพลังงานในลักษณะนี้ก็คือต้องบอกเลยว่า ถ้าไม่ใช่คุณส่องใครก็จะมีใครที่ส่องคุณได้อยู่ตรงนี้ด้วยสำหรับบางท่าน พลังงานมันมีคู่ตรงนี้ที่มีพลังงาน energy ของคู่ที่ hurt อยู่ตรงนี้นะ เพราะตั้งแต่เซตแรกมันมีไพ่นี้มาเลย แล้วมาด้วย energy ที่มี Hanged Man ในวันนี้ด้วยไพ่ใหญ่มีอยู่แค่ Hanged Man กับ Temperance อะเพราะฉะนั้นคือ energy ของพลังงานเนี่ยหลักๆ แกนหลักของวันนี้ของพฤษภในคลิปนี้เลยคือ การที่แบบทุกอย่างจะต้องหาทางออก หรือว่าหา balance ให้เจอกับความรักตรงนี้ แล้วก็คู่บางคู่ตรงนี้ถ้ามีอะไรก็พูดออกไป ถ้ามีอะไรก็แสดงออกไปนะคะ แต่ต้องบอกว่าบางท่านในกองบางท่านในคลิปนี้จะต้องพยายามเปิดใจเพื่อเข้าใจกับหลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้นมาก ๆ บางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างเรียกว่าสถานการณ์บางอย่างในชีวิตรักทำให้คุณต้องเปิดใจและเข้าใจหรือว่าเขาเรียกว่าบางทีไม่ได้เป็นอย่างที่เราปรารถนาหรือต้องการทั้งหมดอะไรแบบนี้ ทีนี้ขอดูพลังงานไพ่ energy ของ เซตปิดอันนี้ให้หน่อยสิ ขอดู hidden truth หน่อยนะคะ ขอดูพลังงานของข้อความ hidden truth จากคนรักหรือ soulmate ของชาวพฤษภเนี่ยค่ะ ว่าคนรักหรือ soulmate ของชาวพฤษภเนี่ย เขามี hidden truth อะไรถึงคุณบ้าง ขอดูหน่อย และที่สำคัญคืออะไรรู้ป่ะใครจะบอกว่าบางท่านของบงกองนี้พยายามหลีกเลี่ยงการใช้คำพูดหรือการกระทำหรืออะไรก็ตามนะคะ ทุกรูปแบบเลยของความสัมพันธ์ วาจา ความคิด การกระทำการแสดงออกหรือว่าทางอ้อมทางตรงคือพยายามหลีกเลี่ยงการที่แบบไม่ hurt feeling ของกันและกัน หรือไม่ hurt feeling ของใคร หรืออย่าให้ใครมา hurt feeling คุณอะไรแบบนี้พยายามหลีกเลี่ยงอะไรแบบพวกนี้นะ ขอดูพลังงานของ hidden truth ของคนรักหรือ soulmate ของชาวพฤษภหน่อยค่ะว่าเขามีพลังงานอย่างไรถึงพวกคุณบ้าง hidden truth ของคนรักของชาวพฤษภนะคะ ขอดูหน่อย ไพ่ในกองดูดิ มี it's time for me to heal now คือต้องบอกว่า energy นี้ไข่จะให้ทุกคนของพฤษภตรงนี้ที่ว่าไม่ว่าคุณจะเป็นพฤษภหรือคุณเกี่ยวข้องกับพฤษภแล้วมาส่องดูคลิปนี้ หรือว่าคุณจะเป็นคนที่ลิงก์กับไพ่พวกสามดาบ Hangman หรือดาบดาบต่างๆ โดยตรง ยังไงก็ตาม ขอให้พลังงานนี้กับทุกคนนะคะ It's time for me to heal now คือต้องบอกว่าคนบางคนที่ลิงก์กันกับพวกไพ่พลังงานดาบโดยตรงโดยเฉพาะ 3 ดาบ นี่คือช่วงเวลาของการ healing ตัวคุณเองค่ะ หรืออาจจะเป็นการที่คนเหล่านั้นของพวกคุณน่ะ ที่เขาเกี่ยวกับชาวพฤษภตรงเนี้ยเขาต้องการจะ healing ตัวพวกเขาช่วงเวลาของการ healing ตรงนี้นะคะ เอออันนี้ไพ่นี้มีพลังงาน energy นี้ด้วย I feel you even though we are apart คือต้องบอกว่ามีคนตรงนี้ที่รู้สึกถึงการถึงแม้ว่าจะมีช่วงเวลาของการ apart หรือแยกกันหรืออย่างไรก็ตาม เพราะว่าตั้งแต่ที่เกริ่นมาเลยมันจะมีพฤษภบางท่านที่อย่างเช่นว่าคุณอาจจะอยู่กันคนละที่ แล้วมีช่วงเวลาของการที่แบบว่าทำให้คุณแบบ รู้สึกถึงการที่ มันคล้ายๆกับว่าอยากจะ express บางอย่างถึงคนรักได้ แต่บางทีมันก็มีสถานการณ์บางอย่างที่บางทีคุณอาจจะแบบว่าไม่ได้ดั่งใจมากมาย เพราะว่าไพ่มันมีพลังงานพวกดาบบางอย่างขึ้นด้วยอยู่ตรงนี้ แล้วก็ไพ่มันมีพลังงานของ energy ฝั่งตรงข้ามที่มีไพ่ใบแรกที่เป็นพลังงาน Temperance เพราะฉะนั้นคือมันจะมีคู่บางคู่ตรงที่รอการ movement หรือรอการโยกย้าย หรือรอการที่เหมือนคล้ายๆว่ารอจังหวะบางอย่างที่ ทำให้คนสองคนน่ะชีพจรลงเท้าแล้วเดินทางมาเจอกันได้อะไรแบบนี้นะคะ เออ อ่ะโอเค เรียบร้อยพลังงานนี้เรียบร้อยของพฤษภใครต้องการจะดูดวงส่วนตัวทักมาที่ไลน์ของไข่ KHIDOZ นะคะ วันนี้ไปก่อนเดี๋ยวมาดูพลังงานราศีอื่นต่อนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย